สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเก็ง airdrop นะครับของโปรเจกต์ตัว Zora นะครับที่ตอนนี้นะครับเขาได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนาะนะครับว่าจะมี airdrop นะครับก็ไม่ได้มาจาก Official นะครับ แต่ว่าได้ประกาศมาจากการสัมภาษณ์นะครับของ Developer หรือว่า CEO ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ดูนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับในตัวของ Paper เขาเนี่ยก็ในหัวข้อ 5.6 Reward Program นะก็จะมีหัวข้อที่เขาเพิ่มในตัวของ airdrop Crypto Asset มาด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีนะครับแล้วก็เพิ่งเพิ่มมา ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าดูในตัวของ chain ของเขานะครับในตัวของการเติบโตเนาะการใช้งานนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆเขาก็โตมาตลอดนั่นแหละเนาะตัว Zora นะครับแต่ว่าพอ ฟังสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บแล้วก็เขายืนยันว่าจะมี airdrop เนี่ยนะครับประมาณช่วงเนี้ย22 23เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวของการ bridge นะครับในตัวของเว็บไซต์เขานะก็มีการพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนาะเติบโตเป็นพิเศษนะครับก็ช่วงนี้ด้วยนะครับก็อย่างเช่น address ที่เข้ามาใช้งาน Zora นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150,000นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาเก็ง airdrop นะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจเนาะเพราะว่าวันนั้นเนี่ย 2-3 วันก่อนผมเข้ามาดูเนี่ยยังมีแค่แสนต้นๆอยู่เลยนะครับตอนนี้มาจากไหนไม่รู้อีกประมาณ 3-4 หมื่นนะครับก็ถือว่าไวมากเลยในช่วงนี้นะครับผมฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับก็จับมือทำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะครับฉะนั้นผมก็จะมาทำพร้อมกันกับทุกๆคนในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะมีติดขัดเล็กน้อยนะครับยังไงก็ดูด้วยกันนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับโอเคครับก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าตัว Zora เนี่ยนะครับในการเก็ง airdrop ของเขานะต้องใช้เงิน นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเงินน้อยๆด้วยนะครับซึ่งที่ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับเงินที่ต้องใช้ในการ bridge ต่างๆหรือว่าใช้ในการทำ transaction เนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณ 0.007 Ethereum นะครับประมาณนั้น 0.06 Ethereum ซึ่งถือว่าสูงเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะครับก็หลายพันบาทเหมือนกันแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับว่าโอเคกับงบตรงนี้ไหมนะครับอย่างเช่นผมเองก็ โอเคนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาก็ confirm มาแล้วเนาะว่าจะแจก airdrop นะครับผมแล้วก็รวมกับปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ผมคิด มาด้วยว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยคิดว่าน่าลองนะครับลองดูนะครับก็ 0.1 Ethereum นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงนะครับไม่ถึง 0.1 แต่ว่า ถ้าเอาแบบกลมๆแล้วก็เตรียมเผื่อไว้นะครับประมาณ 0.1 Ethereum ก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่าเงินที่ผมเตรียมไว้ 0.1 Ethereum เนี่ยจะเหลือให้ bridge กลับนะครับมาในฝั่งของ Ethereum เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเราต้อง bridge จาก Ethereum นะครับไปที่ Chain Zora เนาะนะครับซึ่งมันต้องใช้เงินตัวนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องที่ผมจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับเพื่อสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมี จริงๆเนี่ยในการเก็ง airdrop Zora เนี่ยมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับส่วนก็ Zora เนี่ยลืมบอกไปเนาะนะครับพูดให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ก่อนว่า Zora เนี่ยเขาจะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ NFT นะครับการซื้อขาย NFT ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ให้เราเข้ามาทำมากนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อการขายการ create NFT ซะมากกว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันตามคลิปนี้เลยนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับ step ที่ 1 เลยให้เรามา set up wallet ก่อนนะครับก็คือต้องทำการเพิ่ม chain นะครับบน MetaMask ก่อนนะครับมาที่ตัวนี้ก็จะเป็น Zora Chain ID นะครับ add เข้าไปเนาะนะครับ add เรียบร้อยก็ปิดไปได้เลยนะครับต่อมาครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเตรียมเงินนะครับไว้บน Ethereum Chain อยู่แล้วนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะผมแนะนำให้ประมาณสัก 0.1 Ethereum นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครงบไม่ถึงนะมีสัก 0.05 ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับมาเลือก bridge บางตัวนะครับแล้วก็ลืมบอกนะว่าตัวนี้มันมี testnet ด้วยนะครับแต่ว่า testnet ผมคงไม่ทำแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามี mainnet ให้ทำเนาะนะครับก็มาเน้นที่ mainnet ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครจะทำ testnet ก็ไปทำกันได้นะครับโอเคครับตอนนี้ผมจะ bridge จาก Zora นะไปที่จาก Ethereum นะครับไปที่ Zora นะครับก็ตอนนี้ผมมี Ethereum อยู่ที่เท่านี้นะครับพอดีเป๊ะเลยเนาะไม่ขาดไม่เกินนะครับก็กรอกไปครับตอนแรกจะเป็น0 Ethereum อย่างนี้นะครับให้เรามากดที่ฝั่ง Deposit นะครับผมDeposit เนี่ยจะเป็นการ bridge Ethereum นะครับไปที่ Zora Network นะครับแล้วก็กรอกจำนวนต้นทางที่ต้องการ bridge ไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดที่ bridge นะครับโอเคค่า fee ประมาณ 2.6 เหรียญนะครับผมกด low ไว้ก่อนนะครับไม่อยากจะเสียเยอะนะโอเค confirm ครับโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวรอ MetaMask ก่อนนะอยู่ pending อยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เงินไปที่ปลายทางละกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือว่าจะเกินหรือเปล่านะครับโอเคครับตอนนี้ในตัว MetaMask ของผมเนี่ยนะครับขึ้น transaction confirm เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลอง refresh หน้าจอรอบหนึ่งก็อันนี้เนี่ยผมรอประมาณ3นาทีนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ค่าแก๊สแบบต่ำที่สุดนะมันก็เลยอาจจะไม่ไวเหมือนที่เขาเคลมไว้1นาทีนะครับก็รอนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัดเงินแบบจริงๆนะครับโอเคเนาะตอนนี้ก็ไปที่ปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออยู่ที่ 0.00645 Ethereum นะครับที่ผมมีต้นทางตอนนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็มาที่ตัวลองสวิตช์มาที่ Zora Network ตัวนี้นะครับ0.1 Ethereum ก็มาพอดีนะครับประมาณ186เหรียญตอนนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ bridge กลับนะครับในขั้นตอนที่เราทำการมิ้นต่างๆนะครับในแพลตฟอร์มเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะ withdraw นะครับในตัว Ethereum กับบางส่วนนะครับอันนี้อย่าเพิ่งปิดนะต่อมาครับผมต่อมา ให้เราเนี่ยมามิ้นนะครับตัวของ NFT นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่งบไม่ถึง 0.1 Ethereum เนี่ยนะครับ ก็สามารถมามิ้นได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้มามิ้น 2 ตัวนี้นะ Energy นะครับ แล้วก็ตัว Gitcoin Impact นะครับ 2 ตัวนี้พอ อันนี้มิ้นฟรีนะครับ แต่ว่าจะมีค่าแก๊สให้กับ Zora เท่ากับ 0.000777 Ethereum นะครับ อันนี้มิ้นฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่า Energy เนี่ยจะเสียอยู่ที่ 0.01099 Ethereum นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีงบพอนะครับ หรือว่ามีงบที่แบบเท่ากับผมนะครับ 0.1 Ethereum เนาะ ก็มามิ้น 4 ตัวได้เลยนะครับ ก็จะมี Energy นะครับ Rainbow Zorb นะครับ แล้วก็ Gitcoin Impact แล้วก็ Pure Internet นะครับ โอเค มาที่ตัว Energy ก่อนนะครับ มากดที่ Collect ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนนะครับ ก็คงต้อง1อะนะครับ แค่ 1 พอกดที่ตัวนี้ นี่มี Zora ฟรีเท่านี้นะครับ ทั้งหมดก็ 0.012 นะฮะ ค่าแก๊สฟรี 0.9 อันนี้ผมเลือกต่ำสุดนะ 0.62 เหรียญนะ กด confirm ครับ โอเค processing นะครับ อันนี้ก็รอนะครับ รอในตัว MetaMask เรียบร้อยนะครับ confirm เรียบร้อย ต่อมาตัวที่ 2 ครับ จะเป็น Rainbow Zorb Energy นะครับ ก็กดที่ตัวนี้ collect นะครับ แล้วก็กด offer ตัวนี้นะครับ เอาใหม่ กดอีกรอบหนึ่ง collect แล้วก็ค่าฟรีนะฮะ1เหรียญใช้ได้ใช้ได้ไม่แพง กด confirm โอเค ต่อไปครับ Gitcoin Impact กดที่ Mint ตัวนี้ครับ กด confirm อันนี้ถ้ามิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆสามารถปิดไปได้เลยนะไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ Rainbow Zorb Gitcoin Impact เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัว Gitcoin Impact เนี่ยฟรีนะ แต่ว่าจะมีค่าแก๊สชาร์จนะครับให้กับ Zora 0.000777 Ethereum นะครับ ปิดไป แล้วก็สุดท้ายครับ Pure Internet อันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะเป็นฝั่งไหนนะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง Ethereum นะครับ อันเนี้ยเพราะว่า MetaMask เขาให้สวิตช์ไปที่ Ethereum นะครับ ซึ่งผมคิดว่า Ethereum ผมไม่พอ คิดว่านะ ไม่พอนะ เพราะเมื่อกี้ผมมิ้นมาเยอะแล้ว ไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสมมติถ้าเกิดว่าเราทำตัว เขาเรียกว่าทำต่างๆในตัวของ Zora เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา bridge กลับ นะครับ bridge กลับแล้วก็ค่อยมามินตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าใครมี Ethereum พอก็สามารถมามินได้ นะครับ มามินได้แล้ว แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขามินกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มินเผื่อไว้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มินไม่เป็นไรนะ เพราะว่าจริงๆ ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขา switch chain ไปที่ Ethereum เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อการคำนวณ airdrop นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเรามินเนี่ยมันต้องเป็น chain ของ Zora ใช่ไหมฮะที่มินเข้ามาแล้วก็ตัว transaction เนี่ยจะขึ้นใน Zora นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมินก็ตามสะดวกเลยเนาะลองมินดูนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมค่อยกลับมามินละกัน เพราะว่ามันต้องใช้ Ethereum นะครับใน chain Ethereum ซึ่งผมมีไม่พอนะครับ bridge มาที่ Zora หมดแล้วนะครับ โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน ต่อไปครับจะเป็น Zora Create นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของการที่เราต้องเข้ามาสร้าง NFT ของเขานะครับ เนื่องจากว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ย จะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการซื้อขาย NFT นะครับ ซึ่งมีความเรียบง่ายมาก ๆ เลย นะครับ จริงๆ เรียบง่ายจริงๆ เพื่อนลองเข้ามาดูนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยเนาะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ มากดที่ create ตัวนี้นะครับ แล้วกดที่ edition นะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดจะแปะไว้ให้นะครับ ต่อมาครับ มากดที่ upload image แล้วก็อันนี้ผมจะเลือกเป็น รูป นี้แล้วกัน นี่ อันนี้เป็นรูปที่ผมไป สร้างด้วย AI ในอินเทอร์เน็ตมานะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะ เผื่อว่าใครที่แบบ อยากจะเอารูปมาลงนะครับ หรือว่าอยากจะทำขั้นตอนนี้ทำแล้วไม่รู้จะเอารูปที่ไหนมาลง เพราะว่าไม่ค่อยถ่ายรูปหรือว่าไม่ค่อยมีรูปอยู่แล้ว สามารถไปgenerate รูปนะครับด้วย AI ได้ใน Google ลองไปหาวิธีดูนะครับ อันนี้ผมก็ generate ตัวของวาฬมาเนาะนะครับ เพราะว่าผมเป็นโลโก้ผมเป็นวาฬไง ผมก็เลย generate วาฬมานะครับ ก็กด continue ครับ อัปโหลดเสร็จนะ ก็กด continue แล้วก็อันนี้เป็น basic detail ครับ token name ชื่ออะไร อันนี้ผมพิมพ์ไปเป็น แล้วก็ description ครับ แล้วก็ edition size อันนี้น่าจะเป็นตัวของปริมาณนะครับ total supply หรือเปล่านะครับ ว่าจะต้องมีเท่าไหร่ open เนี่ยมันก็ว่ามีไม่จำกัดนะครับ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็1ต่อ1ก็จะมีชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ fixed อันนี้น่าจะเป็นตัว จำนวน นะครับจำนวนที่เราจะ เพิ่มเข้าไปว่ามีเท่าไหร่ อันนี้ผมเพิ่มไปแค่ 10 พอแล้วนะ อ่ะ 10 ตัว ลองดู แล้วก็ข้างบนนี้นะครับจะเป็นเครือข่ายนะครับ เครือข่ายที่เราจะ ใช้นะครับในตัวของ Picture นี้นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เป็น Zora นะครับ จริงๆเนี่ย Optimism เนี่ยค่าแก๊สถูกมากนะครับ ถูกกว่า Zora กับ Ethereum เยอะเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้เราทำเพื่อเก็ง airdrop ใน Zora ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือก Network เป็น Zora นะครับ Zora เนาะ แล้วก็ Auto Reserve อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้ Royalty นะครับ ค่าลิขสิทธิ์ 5% แล้วก็ Royalty and Auto Reserve โอเคครับ โอเคครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวถ้าเป็นในส่วนของ Basic Details นะครับ ก็จะมี Token Name นะครับ Description นะครับ Edition Size นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไร น่าจะเป็นตัวจำนวนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไร แล้วก็ Network นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Zora เนาะนะครับ แล้วก็ Auto Reserve อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เป็น Mint Auto แล้วก็ Royalty นะครับ 5% แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น address ของเราที่เราเชื่อมต่อกับ MetaMask ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น option นะครับ property ก็สามารถ add เข้าไปได้นะครับ อันนี้ผม basic basic แล้วกันไม่ต้อง add อะไร แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ แล้วก็ collection ครับ ข้อ 3 อันนี้ collection ผมไม่ต้องเอาก็ได้มั้งโอเค กด continue ครับ แล้วก็อันนี้เป็น sales details นะครับ ก็จะเป็นราคานะครับ ราคาที่ต้องการจะจ่ายให้คนซื้อนะครับ อันนี้ผมเท่าไหร่ 0.05 โอเคครับ อันนี้ price ผมกรอกเป็น 0.0005 Ethereum นะครับ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ 1 ดอลลาร์ก็ถูกๆนะ แล้วก็มี start นะครับ start now เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะตั้งเวลาก็กด future ได้นะครับ แล้วก็ mint duration นะครับ ก็ระยะเวลานะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นจำกัดละกันเนาะนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้ อ่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ 31 August นะครับ 12 เที่ยงคืน โอเค แล้วก็ mint limited per address นะครับ custom 1ดีกว่านะครับ โอเค แล้วกด continue ครับ แล้วก็ additional features อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจ ไม่เพิ่มแล้วกัน กด continue ครับ review วานบูราน collection ตึก edition 10 ราคาเท่านี้ โอเค change network เมื่อกี้ผมสวิตช์ไปที่ Ethereum เนาะก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น Zora นะครับ กดที่ create ครับ ค่าแก๊ส 3 เหรียญผมเปลี่ยนไป 2 เหรียญนะ อันนี้ผมจะ create collection แล้วนะครับ ก็กด confirm ได้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ในส่วนของการสร้าง collection นะครับในตัว Zora เรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่มีรูปนะสามารถไปหารูปเพิ่มเติมนะครับ ไปให้ AI วาดให้ได้ นะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ create เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองไปทำดูนะครับ ว่ามันต้องไปกดตรงไหนต่อ หรือว่าต้องไปเช็คตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเนาะผมก็เลย แอบไปดูมานะครับวิธีการนะให้มาดูที่ตรงนี้นะครับโปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็มาดูที่ manage collections นะครับ กดเข้ามาเนาะแล้วก็จะเห็น collection ของเราที่เราสร้างไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว วาน B1 ที่ผมสร้างเมื่อกี้กับเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปได้เลย โอเค จากนั้นครับมากดที่ตัว collection เรา แล้วก็จากนั้นครับมากดที่ view mint page นะครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครขึ้นแบบว่ายังขายไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบ มันขึ้นแบบไม่ให้มินนะครับ ให้เรามากดที่ personalize ก่อน นะครับ จากนั้นก็กดที่ตัวเขาเรียกว่าเป็นเหมือน background อ่ะเนี่ยครับที่เราสามารถเลือกได้เนาะนะครับ ว่าเราจะเลือกตัวไหน นะครับ อย่างเช่นผมเลือกตัว นี้แล้วกันนะ เป็นพื้นหลังสีดำก็กดที่ save ครับ โห มีค่าแก๊สนะ 0.13 confirm อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะครับก็สามารถทดลองเข้ามาดูในตัวของแพลตฟอร์มตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เรามิ้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจมิ้นของผมนะ สามารถมามิ้นได้นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆผมว่า อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราต้องทำก็คือไปลองไปซื้อนะครับคอลเลกชันของคนอื่น สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่ราคาถูกๆนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมลองซื้อดูสักตัวหนึ่ง คือผมลองหาแล้วตอนนี้นะครับ คือมันแพงมากเลยนะครับ บางคนเขาก็ตั้งแบบ1 Ethereum อะไรเงี้ย มันเวอร์นะครับ มันไม่น่าจะถึงอ่ะ บางคนก็ตั้ง 0.01 อะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่านี้ก็ผมว่ามันไม่คุ้มค่ากับ Ethereum ที่เสียไปนะ คือผมอยากจะลองซื้อเพื่อให้แบบมันมี transaction เฉยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีตัวไหนที่มันถูกแล้วก็ถูกใจผมเลยเนาะ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าอย่างไอตัวเนี้ย 2.5 Ethereum นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า เอาแบบนี้ดีกว่าไหมนะครับ ก็คือเพื่อนคนไหนที่ทำนะฮะ แล้วก็ทำการสร้าง collection เรียบร้อยนะ สามารถ copy link นะครับ มาวางไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ใครที่ดูแล้วก็ทำตามอยู่นะครับ สามารถลองไปซื้อ collection เขาได้นะครับ แนะนำให้ไม่เกิน 1 เหรียญนะครับ ตามที่ผมสร้างเมื่อกี้ 0.0005 นะครับ ก็สามารถเอามาวางได้ เดี๋ยวผมจะไปอุดหนุนแล้วกันเนาะ ลองไปสร้างกันดูนะครับ เพื่อแบบแลกเปลี่ยน transaction กันนะครับ ยังไงก็เอาตัว address ของเพื่อนๆเนี่ยมาวางได้นะครับ ก็เป็น address MetaMask เองนะครับ MetaMask ของเราเอง อย่างเช่นผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อของผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ที่ใต้ description ไว้ให้นะครับ copy มาแล้วก็มาวางนะครับ แล้วคุณก็จะเจอโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นของผมเองนะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นตัว collection ที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ นะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามินได้นะครับ 0.0005 Ethereum นะครับ ลองเข้ามามินกันดูนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำแล้วก็อยากจะให้คนอื่นที่ดูคลิปนี้อยู่ช่วยอุดหนุนก็สามารถ copy address มาวางไว้ที่ใต้ description ได้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยซื้อแล้วกัน อย่าตั้งแพงแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไปช่วยซื้อ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราสร้าง ตัว NFT ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็จบไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่คลิปนานเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะสร้าง NFT แหละ โอเคเนาะ ทีนี้ครับมาที่ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ OpenSea นะครับ ซึ่งมันจะเป็น Official ของ Zora เลยนะครับ เป็น Zorb by Zora นะครับ อันนี้เป็น option นะ หรือว่าเป็นทางเลือกนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกเข้ามาซื้อกันได้นะครับ ซึ่งบางคนเขาก็ไม่ซื้อกันนะครับ แต่ว่าในมุมมองผมนะ ผมว่า ถ้าซื้อเนี่ยจะดีนะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Discord zora.co นะเขาจะมีตัว เหมือนกับว่าเราสามารถ connect Discord นะครับ แล้วก็ connect Ethereum Wallet นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีตัว เหมือนกับตัว detect อะนะครับ ว่าตอนนี้เรา verify roles หรือยังนะครับใน Discord เนาะ แล้วก็ ตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัว Zorb นะครับนะซึ่งเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของ Zorb ใน OpenSea เลยเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของตัวนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าไปซื้อเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่งหลายๆคนเขาที่เขาเก็งจริงๆเขาก็ซื้อกันนะครับ อันนี้ก็เป็น option นะ ไม่ได้บังคับว่าต้องซื้อ แต่ว่าผมว่าถ้าซื้อเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะครับ อันนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ แล้วก็วิธีในการซื้อนะครับ ผมก็จะซื้อในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ก็เลือก price จาก low to high นะครับ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 0.036 Ethereum นะครับ ก็แพงอยู่กันนะครับ แพงอยู่เหมือนกันนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ กดที่ buy now ได้ แต่ว่าจริงๆไอตัว collection NFT พวกนี้นะครับ เราสามารถซื้อมานะครับ แล้วก็เอาไปขายในอนาคตได้ไง คือมันอาจจะไม่ได้ขาดทุนก็ได้ นะครับ อย่างเช่นตอนนั้นผมเข้ามาดูเนี่ย เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ ประมาณ 0.31 อยู่เลย Ethereum ถูกสุด ตอนนี้ก็อัพมาเป็น 0.36 แล้วนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะขายได้ 0.05 อะไรเงี้ย ก็เข้ามาซื้อเข้ามาขายกันได้นะครับ ประมาณนี้ก็กดที่ sign ครับ โอเค ตอนนี้ sell ไปแล้ว 30 กว่า กดที่ตัวนี้นะครับ Switch Network ผมว่าต้องจ่ายเป็น Ethereum แน่เลย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือว่า Ethereum ในฝั่งของ Ethereum Network ไม่พอนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่โอนนะครับในตัวของ Ethereum จาก Binance มาเสริมก่อนนะครับเพิ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะ bridge กลับนะครับ withdraw นะครับจากฝั่ง Zora Network ไปที่ Ethereum นะครับ แต่ว่า มันใช้เวลา 7 วัน ผมเพิ่งรู้นะครับ ใช้เวลา 7 วันนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แนะนำให้ bridge มาสัก 0.05 Ethereum ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้ที่ฝั่ง Ethereum นะครับ เอาไว้ซื้อต่างๆ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ Pure Internet อะไรเงี้ย นะครับโอเค ตอนนี้ผมข้ามมาที่ขั้นตอนนี้แล้วเนาะนะครับ ก็อาจจะแบบมึนงงกันบ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ผมได้ทำอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็คือทำพร้อมกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ bridge ส่งโอนมาจาก Binance เสริมนะครับ อีกประมาณ 73 เหรียญ นะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละนะครับ ลองดูกดที่ Buy now แล้วก็ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ Market โอ้โห Market 8 เหรียญ อันนี้ผมเลือกเป็น โลแล้วกัน 6.21 เหรียญนะครับ ถือว่าแพงนะ 200 บาทค่าแก๊สในการซื้อตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ กด confirm pending อยู่นะครับ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอเขา pending นะครับ เดี๋ยวผมขอมาที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไป join Discord ด้วยนะครับ join Discord เสร็จปุ๊บ ก็ verify ตัวตนด้วยนะครับ แล้วก็มา connect MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จากนั้นก็จะขึ้นแบบนี้เนาะนะครับ Discord แล้วก็ Ethereum นะครับ แล้วก็จะมีตัว Euros นะครับ ให้เราดูนะว่าตอนนี้เรา verify อะไรเรียบร้อยแล้วบ้างนะครับ ใน Discord Captcha เนี่ย verify เสร็จแล้วก็เช็คถูกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Soft ตอนนี้น่าจะ confirm เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเช็คถูกเรียบร้อย ตอนแรกมันขึ้นว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วไม่ถือ Soft นั่นเองนะครับ ดูที่ MetaMask ดู โอเค ตอนนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ NFT มาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ อันนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับ Zora นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ จริงๆไม่ได้ยากเลยนะ แต่ว่าขั้นตอนมันอาจจะแบบงงๆนิดนึง เพราะว่าผมเองก็ครั้งแรกเหมือนกัน ก็อาจจะแบบมีอะไรผิดพลาดบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นนะครับ ว่าตรงไหนที่ไม่มีปัญหาเพื่อนจะได้ไม่ต้องทำตามที่ผมได้ทำนั่นเอง ก็สรุปตัว Zora การเก็ง airdrop มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ลองมา create ตัวของ NFT เยอะๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าแพลตฟอร์ม Zora เนี่ย เขาเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการซื้อการขาย NFT เนาะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามาสร้าง NFT นะครับมา เขาเรียกว่าไง create NFT ของเราเพิ่มนะครับ แล้วก็มี interaction กับตัวของเว็บไซต์ zora.co เยอะๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำหนดปริมาณ airdrop ที่จะได้ด้วยนะครับ คือตรงนี้ไม่ได้เก่งนะ ก็คือเขา เขา confirm มาแล้วว่าจะแจก airdrop ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้เราได้ airdrop เยอะมากที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ ไหนๆก็เอาเงินมาลงแล้วนะครับ มิ้นต่างๆไปเยอะแล้วนะครับ เสียเงินไปหลายพันแล้วก็แนะนำให้เข้ามาทำให้เต็มที่นะครับ ก็อย่าลืมตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ลืมนะฮะ อย่าลืมมา withdraw กลับด้วยนะครับ ก็คือจะต้อง bridge นะครับ Ethereum ในฝั่ง Zora กลับไปที่ Ethereum Network นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ Zora เนี่ยผมเหลืออยู่ที่ 0.00729 นะครับ ผมก็จะ bridge ไปอยู่ที่สัก 0. แป๊บนึงนะ ผมเปลี่ยน chain แล้วยังเนี่ย Zora โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ 0.0723 นะครับ ผมจะ bridge ไปอยู่ที่ 0.0 ลองดูนะ 0.05 แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็อีก 0.02 ก็เก็บไว้เผื่อว่าเป็นค่า fee นะครับ โอเค ก็ withdraw ครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมลองกดไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ รอ approve withdraw นะครับ แล้วก็รอ 7 วันสำหรับ claim withdraw นะครับ ก็เงินเนี่ยจะถึงปลายทางนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ ก็ให้เรากด check understand เรียบร้อย ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด confirm wallet confirm ครับ go to transaction withdrawal ตัวนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย อย่างที่บอกเราที่เรากด understand เงื่อนไขเมื่อกี้เนาะนะครับ หรือว่ากดเช็ค 3 ตัวเงื่อนไขก็จะมี approve 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอถอนประมาณ 7 วันนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็จะขึ้นระยะเวลาดำเนินการว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครที่ bridge มาแล้วก็จะ bridge กลับนะครับ แล้วก็คิดว่าจะเหลือเงินนะครับ ไว้ใช้ทำอื่นๆ อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หรือว่าเข้ามาสร้าง transaction เข้ามา สร้างตัว NFT หรือว่าเข้ามา create ต่างๆนะครับ ก็เหลือเงินไว้ในฝั่งของ Zora ด้วยนะครับ อย่า bridge ไปหมด อย่างเช่นผมก็เหลือไว้อยู่ที่ 0.02 Ethereum นะครับ bridge ไปแค่ 0.05 นะครับ ก็มีแค่นี้ครับในตัวของ Zora Network เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับ แล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไหนๆเราเสียเงินแล้วเนาะแล้วก็เสียเงินหลายพันด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ airdrop เยอะๆนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มเขาเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ bridge การ deposit การ withdraw พวกนี้เข้ามาทำเยอะๆนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ต้องบ่อยเกินนะ ก็อาทิตย์ละ 3 ครั้งก็พอแล้วนะครับ จันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำบ่อยเดี๋ยวจะ โดน AI จับว่าเป็นบอทนะครับ ก็อาทิตย์ละ 3 วันก็พอ จันทร์พุธศุกร์นะครับผม แล้วก็ไอ้พวกตัวที่มิ้นแล้วก็ไม่ต้องมิ้นละนะครับ แล้วก็เน้นมาสร้างตัว collection เอานะครับ สร้าง collection ไม่มีใครซื้อไม่เป็นไร ขอแค่ได้สร้างก็พอแล้วนะครับ ให้เรา ให้ตัว ระบบหลังบ้านเนี่ยเขามองว่าคนนี้เขาเข้ามา มีส่วนร่วมนะครับกับ DApp หรือว่าแพลตฟอร์มเขานะอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเวลาคำนวณ airdrop คำนวณจาก transaction ที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ airdrop เยอะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ย้ำเยอะๆ มากๆเลยนะครับไหนๆเสียเงินมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทำให้เต็มที่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ confirm airdrop เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ยังไงไปทำกันดูนะครับ โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ได้ด้วยกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ